เอาละครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับกับการเดินหน้านะครับยึดคืนพื้นที่ที่มีการบุกรุกที่ของสปก.อันนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่ผ่านมานะครับก็มีในส่วนของคนที่เขาไปครอบครองที่อย่างผิดกฎหมายนะครับก็ไปคืนที่ให้กับสปก.เหมือนกันที่เป็นข่าวดังเลยนะครับก็เป็นคุณแม่นะครับของนักธุรกิจชื่อดังนะครับคุณอนันต์อัศวโภคินนะครับที่ไปคืนพื้นที่ก่อนหน้านี้ตอนนี้เองนะครับทางสปก.จังหวัดนะครับเขาก็เตรียมที่จะนำพื้นที่นะครับที่สามารถยึดมาได้เนี่ย
ค่ะ
3,000 กว่าไร่ก็จะไปแจกจ่ายนะครับให้กับบรรดาเกษตรกรแบ่งให้คนละ 5 ไร่ด้วยกันแต่เขาก็มีข้อกำหนดเหมือนกันนะครับว่าคุณจะต้องไปปลูกพืชนะครับที่เป็น พืชปลอดสารพิษแล้วก็ต้องเข้าในรูปแบบของสหกรณ์ด้วยครับ
ค่ะคือในพื้นที่นะคะ 3,000 กว่าไร่ก็จะแบ่งเป็น 3 แปลงด้วยกันนอกเหนือจากที่จะมีเจ้าของเดิมก็คือนางสาวเพียงใจหานพานิชซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณอนันต์อัศวโภคินเจ้าของ Land and House ก็จะมีพื้นที่ของสมาคมชื่อดังแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแปลงเป็นของวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนหรือว่าวัดเสือนะคะซึ่งทั้ง 3 แปลงค่ะพอมารวมกันก็จะได้เนื้อที่ 3,094 ไร่หน้าแปลงอยู่ติดกับถนนสาย 323 กาญจนบุรีไซโยกค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าก็จะเอาพื้นที่ทั้งหมดนี่แหละค่ะมาจัดสรรให้กับประชากรให้กับเกษตรกรรายละ 5 ไร่อย่างของนางสาวเพียงใจก็มีมากกว่า 1,200 ไร่เขาจะแบ่งเป็นที่ดินรวม 563 ไร่แล้วก็เป็นส่วนที่จัดสรรให้กับประชาชนอีก 700 ไร่แบ่งเป็นรายละ 5 ไร่ส่วนพื้นที่ของวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนนะคะมีทั้งหมด 931 ไร่แบ่งเป็นที่ดินรวม 285 ไร่และอีก 616 ไร่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะที่จะไปจัดสรรให้กับประชาชนอีกรายละ 5 ไร่เช่นเดียวกันแล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะคะ 900 ไร่เป็นของสมาคมชื่อดังแห่งหนึ่งเขาจะแบ่งเป็นที่ดินรวม 400 ไร่แล้วก็ส่วนที่จัดสรรให้กับเกษตรกรอีกรายละ 5 ไร่จำนวน 500 ไร่ด้วยกันค่ะ
ครับซึ่งทางสปก.กาญจนบุรีนะครับคุณวัชรินทร์วากะมนุนนะครับก็บอกนะครับว่าตอนนี้ได้กำหนดพื้นที่นะครับเพื่อนำร่องเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปนะครับในรูปแบบของสหกรณ์หากแผนการประสบผลสำเร็จนะครับก็เชื่อว่าพื้นที่ดังกล่าวนี้นะครับจะเป็นชุมชนสหกรณ์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดด้วยแล้วก็คาดการณ์กันนะครับว่าน่าจะพัฒนาพืชผลการเกษตรที่ปลอดสารพิษโดยประชาชนคนใดนะครับก็ตามเนี่ยที่ได้รับการจัดสรรที่ดินเขาก็มีข้อกำหนดนะครับคือเมื่อคุณได้ที่ดินมาแล้วคนละ 5 ไร่นะครับก็ต้องประกอบอาชีพนะครับมีการปลูกพืชผักผลไม้นะครับตามที่เราถนัดและที่สำคัญเนี่ยต้องเป็นผักเป็นผลไม้ปลอดสารพิษและอีกหนึ่งข้อแม้คือต้องเข้าเป็นสมาชิกของสหกรณ์ทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อเราได้ผลผลิตออกมานะครับสหกรณ์เนี่ยเขาก็จะมารับซื้อพืชผักผลไม้ของเราประชาชนเองก็ไม่ต้องเดือดร้อนด้วยนะครับไม่ต้องไปหาตลาดนะครับส่วนพื้นที่ที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างพื้นที่ของวัดเสือซึ่งส่วนใหญ่เองก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในภูเขานะครับมีโขดหินจำนวนมากอันนี้เขาก็จะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติครับ
ค่ะ